สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอด ไลน์ แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานให้กับช่องได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้รายการของเราเกิดขึ้นต้องบอกว่าช่องของเราเกิดขึ้นในหลายรายการมากขึ้นนะก็ถือว่ามีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นมือใหม่ก็ลองติดตามช่องของคุณโทนี่นะครับใครชอบติดตามข่าวสารนะครับข้อมูลก็มีช่องในส่วนของเนื้อหาของรายการข่าวที่สรุปมาให้ในแต่ละวันด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้มาที่ภาพเดือนกันก่อนดีกว่าต้องบอกว่าตอนนี้ภาพของเดือนรับสัญญาณมาเรียบร้อยครับถูกทุบมาแล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับสำหรับสัญญาณของเดือนครับนะแต่ว่ายังไงซะก็ตามด้วยภาพของเดือนเนี่ยมันมีโอกาสมันมีความน่าจะเป็นครับที่จะปิดในลักษณะของไซด์เวย์เพราะฉะนั้นถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับต้องบอกว่าอาจจะลุ้นกันรอจบเดือนเมษาเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีการรับสัญญาณวีคสัญญาณของเดือนเมษาอาจจะปิดบวกและส่งให้เดือนพฤษภาบวกต่อได้ซึ่งในใจความสำคัญตรงนี้เราได้ติดตามกันในส่วนของบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูในรายละเอียดของภาพสัปดาห์แล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังดูภาพกันเร็วๆนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอลุ้นภาพของสัปดาห์กันเพิ่มหลังจากภาพของเดือนรับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะภาพของสัปดาห์ครับสิ่งที่เราพูดคุยกันอยู่ก็คือสัปดาห์ที่แล้วที่ปิดบวกเข้ามานะครับในความน่าจะเป็นในภาพของการกลับตัวเรามองว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะบวกได้จากสัญญาณของแท่งเทียนฟังให้ดีนะครับมีโอกาสปิดบวกนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นมาทะลุบริเวณไฮเดิมหรือราคา สองพัน ครับสิ่งที่เราได้คุยกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคือจันทร์อังคารพุธมีโอกาสไซด์เวย์ออกข้างนะครับและวันที่เราจะลุ้นการปรับตัวกลับขึ้นมายืนในแดนบวกก็คือพุธพฤหัสและวันศุกร์ยังไม่รู้เกิดในช่วงวันไหนบ้างซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วงวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นวันพุธมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองหน้านะครับก็คือหน้าของไซด์เวย์และหน้าของการปรับตัวบวกวันนี้ถึงยังลุ้นอยู่ครับว่าจะกลับมายืนในทิศทางของการปิดบวกได้ไหม และวันพฤหัสและวันศุกร์เราลุ้นปรับตัวบวกกันต่อนี่คือบทสรุปของภาพสัปดาห์ที่เราได้พูดคุยกันนะครับใครอยากรู้ detail เป้าหมายราคาฟิโบนัชชีต่างๆไปดูที่ภาพสัปดาห์ละกันนะครับอ่ะเรากลับมาที่ภาพของวันครับเรารู้ภาพรวมของตลาดกันแล้วนะครับภาพทั้งสัปดาห์และเดือนเอามาที่ในส่วนของภาพ day ครับเมื่อวานนี้ปิด day มาต้องบอกว่าปิดลึกนะครับปิดแดงลงมาเต็มค่อนข้างจะเต็มแท่งแต่เอาเถอะอย่างที่ผมบอกนะว่าตอนนี้ในภาพของ week อะสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันปิดบวกเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ผมได้มองเอาไว้ว่าจันทร์อังคารพุธอะมีโอกาสปรับตัวเป็น sideway นะครับ sideway นั่นหมายถึงจันทร์อาจจะร่วงอังคารอาจจะร่วงพุธยกตัวกลับมานี่คือภาพของการ sideway นะครับเพราะนั้นวันนี้เราเข้าสู่วันพุธนะเพราะนั้นวันพุธมันมีโอกาสที่จะปิดในลักษณะของปิดบวกเข้ามาได้หรือส่งเป็นสัญญาณกลับตัวเพื่อส่งวันพุธและวันพฤหัสปรับตัวบวกกันต่อนะครับอันนี้คือภาพของสัญญาณแท่งเทียนเมื่อวานปิดลบวันนี้จึงมองว่าเฮ้ยวันนี้เข้าสู่วันพุธละน่าจะได้เห็นสัญญาณกลับตัวบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวเข้ามาบ้างนั่นหมายความว่าแนวรับที่เรารอกันอยู่หลังจากที่ราคาหลุดเทรนในระยะหนึ่งชั่วโมงและสี่ชั่วโมงลงมาก่อนหน้านี้นะครับเรามองเป้ากันเอาไว้สองจุดครับสำหรับแนวรับบริเวณ ดี สาม ครับและ ดี สอง ซึ่งถ้าภาพของ Day นะครับวันนี้ปิดในแดนบวกได้ต้องบอกว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นที่ค่อนข้างสูงครับที่บริเวณ ดี สาม จะรับอยู่และพาภาพของทั้งสัปดาห์กลับขึ้นมายืนในบริเวณ สองพัน ได้หรือการที่จะพาแท่งวีคกลับมายืนในแดนบวกได้หลายคนอาจจะมีความแบบจะเป็นไปได้เหรออาจจะคิดในใจอยู่นะครับต้องบอกว่าไอ้ที่มันเทลงมาก็อย่าลืมว่ามันเทมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าๆเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันเทมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลงมาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สามสิบ เหรียญทองคำที่มันเทมาในช่วงแค่สองวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นในอีกสองวันข้างหน้ามันจะขึ้นอีกสามสิบเหรียญก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมครับอันนี้คือการแค่กลับมาที่เดิมแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมมองเอาไว้สัก สองพัน เพราะนั้นอาจจะมีโอกาสปรับบวกได้ประมาณสักสี่สิบเหรียญทองคำในช่วงสัปดาห์นี้นี่คือสิ่งที่เราลุ้นอยู่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็ได้มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็ได้แต่ถามว่าสิ่งที่ผมคิดตรงนี้นะครับผมมองมาจากภาพของสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่เป็นการปิดบวกและราคากลับลงมาเทสแนวรับของภาพทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้หลุดแล้วลงมาถึงแนวรับบริเวณที่เป็น ดี สอง ด้วยและเริ่มเห็นพฤติกรรมในช่วงตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำหลังเทลงมาจนเช้าวันนี้ทั้งวันครับเห็นพฤติกรรมการทดสอบย่ำฐานอยู่หลายเพราะนั้นจึงมองว่ามีโอกาสครับที่จะกลับตัว rebound แถวนี้แล้วกลับขึ้นมาอย่างน้อยนะครับเป้าเดิม หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ เป้าต่อไปคือ สองพัน ครับนะนี่คือที่มองอยู่เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อนะครับอ่ะทีนี้ผมบอกว่าเอ้ยมีการทดสอบหลายครั้งมีการย่ำฐานอยู่บ้างมาดูพฤติกรรมในภาพของสี่ชั่วโมงกันบ้างครับไอสิ่งที่ผมพูดคืออะไรสี่ชั่วโมงจริงๆอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่วันนี้ครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาก็เจอส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามาในจังหวะหนึ่งส่งสัญญาณเข้ามาในจังหวะหนึ่งและแท่งสี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ปิดมาในแดนบวกด้วยและที่สำคัญก็คือนะครับในแท่งสี่ชั่วโมงล่าสุดราคากลับตัวลงมาทดสอบแนวรับและถูกซื้อกลับด้วยเพราะฉะนั้นจึงเป็นการทดสอบที่ต้องบอกว่าทดสอบมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งในพฤติกรรมตรงนี้เพราะฉะนั้นหากตรงนี้รับได้จริงหากตรงนี้รับได้จริงมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาที่แนวต้านเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับลืมแนะนำเทรนด์ของสี่ชั่วโมงใหม่ที่ผมได้วางเอาไว้ให้นี่คือเทรนด์ของสี่ชั่วโมงใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งคลอดมาล่าสุดครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาที่เราคาดการณ์ว่าเอ๊ะจะตั้งเทรนด์สี่ชั่วโมงด้วยจุดทดสอบนี้ได้หรือไม่สรุปแล้วราคาเทลงมาครับเพราะนั้นเราจบไปสำหรับแท่งสี่ชั่วโมงเดิมนะครับซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าหากราคาทุบตรงนี้ลงมาเนี่ยมันกลับลงมาที่บริเวณ ดี สอง นะครับหรือ ดี สาม นะครับอันนี้สามอันนี้ ดี สอง นะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่เซอร์ไพรส์นะครับก็ยังอยู่ในกรอบราคาทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นต้องบอกว่ายังเป็นเรื่องปกติที่จะเข้าใจได้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่ในแผนด้วยกันทั้งสิ้นทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าความที่เป็น strong trend ที่เราคาดว่าชุดนี้เนี่ยจะพา wave นี้ไปถึง สองพัน ในขาเดียวมันอาจจะจบลงไป แต่เป้า สองพัน ก็ยังไม่ได้จบเพราะเทรนด์ในระดับ day ยังไม่จบเทรนด์ในระดับ สี่ ชั่วโมงก็ต้องบอกว่านี่แหละครับก็ยังมีโอกาสปรับตัวยกตัวขึ้นไปได้นะต้องบอกว่ายังไม่ได้ไปถึงขนาดเสียทรงของการลงแต่อย่างใดนะครับขออภัยครับเสียทรงของการขึ้นแต่อย่างใดนะเพราะนั้นตรงนี้ยังมองอยู่ยังไม่ได้ถึงกับเสียทรงมากนะแต่ถามว่ามีโอกาสหลุดตรงนี้ได้ไหมจุดที่จะเปลี่ยนไปเป็นลงจริงๆแบบยาวๆแบบเป็นปีๆเนี่ยนู่นแหละครับอาจจะต้องหลุด ดี สอง ลงไปผมต้องบอกนะผมวิเคราะห์ภาพพวกนี้จากภาพใหญ่นะครับแผนมาจากภาพใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแค่เราเอาจังหวะมาดูมาหาในการที่เรามาดูสี่ชั่วโมงเนี่ยผมมาดูพฤติกรรมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ดูแบบใช้เป็นเมนหลักในการเทรดเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราจากที่เราดูพฤติกรรมชุดนี้เนี่ยมันมีการทดสอบอยู่หลายครั้งแล้วทดสอบวันนี้ทั้งวันนะครับซึ่งก็จะไปเข้าภาพของวิเคราะห์ของเราก็คือในช่วงจันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นช่วงของการพักฐานแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นจังหวะกลับตัวนะครับก็ วันวันนี้เป็นลุ้นจังหวะกลับตัวแล้วก็มาลุ้นขึ้นกันต่อในวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ได้เห็นการย่ำฐานเป็นสัญญาณที่ดีครับก็ยังอยู่ในแผนทั้งสิ้นนะอ่ะมาดูในภาพของหนึ่งชั่วโมงกันบ้างในภาพของหนึ่งชั่วโมงนะครับเราอาจจะเห็นพฤติกรรมย่ำฐานที่มากขึ้นที่บ่อยขึ้นนะครับที่ซ้ำๆมากขึ้นอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อเช้านะครับว่าไอ้แท่งของวีคนะเราคุยที่แท่งวีคสัปดาห์ที่เราปิดสัปดาห์นี้มีโอกาสบวกต่อซึ่งจริงๆผมได้วางการวิเคราะห์แท่งเทียนเนี่ยไปช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ราคาอยู่ในโซนของการไซด์เวย์และเป็นสัปดาห์แรกที่ผมกลับมาคุยเรื่องของแท่งเทียนด้วยการที่ break trend ออกมา ด้วยการที่ราคากลับลงมาทดสอบแนวรับสำคัญ ดี สอง และ ดี สาม ตรงนี้เนี่ยผมให้น้ำหนักว่ามีโอกาสครับที่จะกลับขึ้นมายืนในแดนบวกได้นี่คือภาพที่เราคุยกันอ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่หนึ่งชั่วโมงครับเราคุยภาพเมื่อสักครู่กันไปแล้วนะครับราคามีโอกาสกลับขึ้นมายืนในแดนบวกของสัปดาห์ที่แล้วหรือในราคาปิดของสัปดาห์ที่แล้วซึ่งอยู่เท่าไหร่อยู่บริเวณนี้คือราคาปิดไฮของสัปดาห์ที่แล้วบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เวอร์หรือเปล่ากลับมาได้จริงหรือเปล่าคำถามที่หลายๆคนอาจจะเถียงอยู่ในใจก็ได้ถ้างั้นผมถามครับสองวันที่ผ่านมาราคาลงมาจากที่เท่าไหร่ซึ่งผมบอกแล้วว่าในการลุ้นกลับมาบวกสัปดาห์นี้ผมลุ้นภาพ V shape เลยนะผมลุ้นภาพ V shape เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคากลับมาได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผมคงไม่ได้มองแค่อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพราะผมมองปิดในแดนบวกเพราะฉะนั้นถ้าไฮเดิมล่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ตีซะ สองพัน กลมๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมลุ้นอยู่นะต้องบอกยังลุ้นอยู่นะครับอย่างที่บอกแหละผมเอาภาพนี้มาจากสัญญาณของวีคนะครับผมต้องบอกแบบนี้ผมเอามาจากสัญญาณของวีคที่บอกมาไม่ใช่ความอยากได้แต่เกิดจากพฤติกรรมของราคาที่มีความน่าจะเป็นจากภาพวีคเท่านั้นผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดกราฟฟังให้ดีมันอาจจะทิ้งลงมาเลยได้ไหมก็ได้เพราะฉะนั้นฟังแล้วใช้วิจารณญาณสักนิดหนึ่งคุณเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่คุณเองนะครับผมแค่นำสารที่เอ้ยผมคิดว่าผมเห็นสิ่งนี้สารของวีคที่มันมาบอกสารของวีคที่มันมาบอกเท่านั้นซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยแหละการกลับมายืนเนี่ยหนึ่งเก้าแปดศูนย์ไฮของสัปดาห์นี้ก่อนที่จะเทลงมามันอยู่ประมาณ สองพัน เพราะฉะนั้นการจะกลับมายืนแดนบวกก็ต้องกลับมายืนแถวๆสัก สองพัน ถูกไหมผมแค่เอาสิ่งนี้มาอ่านและเอามาภาพที่เราคุยกันในหนึ่งชั่วโมงมามาคุยตรงนี้เท่านั้นนะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ พฤติกรรมที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นแหละนะ V shape ครับลุ้นอยู่อีกสองวันครับมาได้หรือไม่เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนนี่จะเป็นภาพมุมมองสำหรับทองคำของเราตอนนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่เล่นชั่วโมงเชื่อไม่เชื่อใช้วิจารณญาณดูนะครับซึ่งตอนนี้ผมมองว่าในโซนแบบนี้แหละ คือโซนแนวรับ เพื่อที่จะตั้งฐาน V shape กลับขึ้นมาโอเคก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้สำหรับการอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำของเราวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับ หากชอบบทวิเคราะห์ของเราคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายมุมมองหลากหลายรายการนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้เป็นเพื่อนเทรดไปด้วยกันละกันนะครับเพราะว่าในภาพของคนเทรดสั้นเราก็มีรายการของคุณโทนี่เข้ามาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่เทรดสั้นไปติดตามรายการของคุณโทนี่กันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของรายการที่เป็นการเป็นแนวทางทิศทางการเริ่มต้นของมือใหม่ละกันก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มนะครับในรายการโทนี่พบอาจารย์ก็จะได้นำความผิดพลาดของมือใหม่ที่ต้องบอกว่าใช้คุณโทนี่แหละเป็นตัวแทนของมือใหม่ทุกคนที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันก็ฝากรายการของเราไว้ด้วยหรือใครติดตามข่าวสารนะครับก็จะมีข่าวสารอัปเดตให้ทุกวันนะก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับก็ติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์หาเจ้าหน้าที่กันได้หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครอยากจะเข้าร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราหรืออยากจะเข้ามารับชมในห้องซูม เปิดไมค์พูดคุยสอบถามกันสดๆหลังบ้านก็ยินดีครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆก็ฟรีนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ